ไม่ต้องพยายามทำให้วันวันหนึ่งเป็นวันพิเศษขนาดนั้น แค่เป็นวันธรรมดาวันหนึ่งก็ได้ หรือถ้าหากพบเจอกับวันที่แย่ ก็แค่คิดซะว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไป ไม่ต้องพยายามเข้าใจทุกคนก็ได้ มันเหนื่อยเกินไป ด่าในใจบ้างก็ได้ ระบายความโกรธออกมา เราก็แค่มนุษย์คนหนึ่ง ไม่ต้องพยายามทำให้สมบูรณ์แบบ จนไม่มีความสุขซะเอง สำหรับบางเรื่อง ช่างมันบ้างก็ได้ ไม่ต้องถือสามันซะทุกเรื่อง ปล่อยให้มันผ่านๆไปบ้าง ไม่ต้องเก็บคำพูดแย่ๆของคนอื่น มาคิดกับตัวเองนานเกินไป คำพูดเหล่านั้นไม่ได้มีค่าสำหรับเราขนาดนั้น คนพูดไม่เคยจำ แต่คนฟังไม่เคยลืม คนพูดไม่เคยรู้สึก คนฟังนั่นแหละที่เจ็บปวด ช่างมันเถอะ โยนคำพูดเหล่านั้นทิ้งไป แล้วเดินหน้าต่อนะ ไม่ต้องจมอยู่กับความรู้สึกผิดนานนัก เรื่องที่ผิดพลาดไปแล้ว เราย้อนเวลากลับไปแก้ไขไม่ได้ กังวลมากไปก็อาจจะไม่ได้ช่วยอะไร วางแผน เตรียมพร้อม เพื่อแก้ไข ปัญหาที่อาจจะตามมาก็พอ ไม่ต้องโทษตัวเองขนาดนั้นก็ได้ เราเป็นแค่มนุษย์ธรรมดา Human error เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ เราต่างผิดพลาดกันได้ทั้งนั้น แค่เรียนรู้จากความผิดพลาดนั้น ไม่ได้มีใครสนใจชีวิตเราขนาดนั้น ผู้คนต่างตั้งใจใช้ชีวิตของตัวเองอย่างดีแหละ เราเอง คุณเอง พวกเขาเองก็เช่นกัน สนใจชีวิตคนอื่นให้น้อยลง ใส่ใจตัวเองให้มากขึ้นก็พอ ไม่สามารถคาดหวังให้ทุกคนเป็นไปอย่างที่เราต้องการได้ และความผิดหวังก็เป็นเรื่องธรรมดา หากใครทำให้เรารู้สึกไม่ได้ดังใจ แต่เราควบคุมใครไม่ได้ แค่จัดการกับความรู้สึกตัวเองให้ได้ก็พอ เก่งมากเลยอะ กว่าจะผ่านวันยากๆ มาได้ แต่สุดท้าย พวกเราก็ผ่านมันมาได้แล้วนะ